หลังจากที่อ้วนสุดได้สถาปนาตนเป็นฮ่องเต้ โจโฉได้ออกประกาศให้เหล่าผู้กล้าทั่วหล้าส่งกองทัพมาร่วมกันปราบอ้วนสุด แต่ปรากฏว่าผ่านไป 5 วัน มีเพียงเล่าปี่กับเหล่าทหารเพียงแค่ไม่กี่พันคนเท่านั้น ที่เดินทางมาร่วมสมทบ ไม่ผิดไปจากที่โจโฉคาดคิดไว้ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นมาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ ในซีรีส์สามก๊กเวอร์ชั่น 2010 โจโฉได้เรียกซุนฮกเข้ามาหารือเป็นคนแรกว่า ควรจะทำยังไงกับเล่าปี่ดี ซุนฮกให้ทัศนะว่าการที่เล่าปี่เดินทางมาครั้งนี้เป็นเพราะเขาสืบเชื้อสายราชวงศ์ฮั่นหวังกอบกู้บ้านเมือง ย่อมไม่พอใจที่เห็นอ้วนสุดมาเป็นใหญ่ และพอเล่าปี่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ ท่านจึงควรกำจัดเขาเสียเพื่อตัดไฟแต่ต้นลม โจโฉฟังจบก็บอกให้ซุนฮกเรียกกุยแกเข้ามา กุยแกแสดงความคิดเห็นว่าไม่สมควรสังหารเล่าปี่ เพราะเขาอาสามาช่วยท่านปราบกบฏ ถ้าหากท่านกำจัดเขาก็จะไม่มีใครกล้าทำงานให้กับท่านอีก เท่ากับการสังหารหนึ่งคน แต่เสื่อมศรัทธาไปเสียทุกคน โจโฉได้ยินก็บอกว่า เอาล่ะข้ารู้แล้วเจ้าออกไปก่อน แล้วเรียกเทียหยกให้เข้ามา และความเห็นของเทียหยกก็คือ เล่าปี่เป็นผู้กล้าแห่งยุค แต่ก็เป็นเสี้ยนหนามของท่านอีกด้วยข้าจึงเห็นว่าท่านควรใช้งานเขาก่อน พอเสร็จแล้วค่อยกำจัดเสี้ยนหนาม โจโฉได้ยินก็หัวเราะ และบอกให้เทียหยกออกไปได้ ก่อนที่ตัวเองจะนั่งนิ่งๆใช้ความคิด และนี่คือ3ทัศนะของยอดกุนซือระดับมันสมองของโจโฉ ซึ่งในความเป็นจริง โจโฉเองก็มีคำตอบในใจอยู่แล้ว เพียงแต่เรียกทุกคนมาเพื่อหาข้อดีข้อเสียนำมาพิจารณาให้รอบคอบยิ่งขึ้น จึงมีคำพูดที่ว่า คนที่คิดการใหญ่ไม่เคยคิดคนเดียว เดินคนเดียวเดินได้ไวแต่ให้ยิ่งใหญ่ต้องไปเป็นทีม